จะออกไปทำงานแล้วเหรอคะ ฮะ
เซ็ตรถอยู่บ่ทันได้ไปออก
<laughs> ตื่นเช้ามาเพื่อมาเซ็ตรถนี่บ่
เออ
ฮะ
เซ็ตรถตัวรถเจ้าของรถเก่าเนาะ
คักขนาดมื้อนี้หมอกแห้งแถวพุ่นน่ะกระจกเปียกว่าตอนนั้น
รถเก่ารถห้าง
เออรถเก่ารถห้างนี่ล่ะรถเก่ากับรถใหม่ก็แล่นค่าเที่ยวได้ซ้ำกันนั่นล่ะวะ มันบ่ได้เกี่ยวกันดอก
ค่ายอหย่างก็เขาเอิ้นว่าต้นสังกัดหรือบริษัทนี่เขาบ่เปลี่ยนรถให้
เออบ่เปลี่ยนแล้ว
แม้แต่ที่ซ่อมที่แต่งเขาก็ยังบ่ให้ใช้อยู่ให้แต่งอยู่
เอาสิถ้าไป ตราบใดที่ อีเขียวยังในค่าเที่ยวทอหมู่อยู่เราบ่เปลี่ยนคันเกิดว่าเขาซื้อรถเครื่องใหญ่คันใหญ่กว่าเก่ามาแล้วขึ้นค่าเที่ยวสมมุติว่าตั้งเจ้า30
โอ้ถ้าเกิด
40นี่ข่อยซื้อให้แต่ว่าตราบใดที่ว่าเก่ากับใหม่ได้ราคาเดียวกันข่อยบ่ซื้อจ้ะ
แสดงว่าข่อยบ่ต้องเกี่ยวเด้อคันว่างซั่น
ตราบใดที่รถข่อยยังใช้งานได้อยู่
โอ้ข่อยฮู้วิธีแล้ว
<laughs>
จากข่อยสิได้ซ้ำหมู่ข่อยต้องลดเที่ยวลงตอนนี้ได้การแล้วกูว่านี่
โอ้ย ทำแทนได้ล่ะ
ความคิดดีแล้วครับ
ฟังเด้อ
หยัง
อีเขียวนี่เครื่องหน่อยก็มูก็จริงแต่ว่าได้เที่ยววินก็มูซุมื้อจ้าวินทุกวันนะคะ
ยืนยันว่านี่ครับบัก อยู่เทิงๆพวงมาลัยครับ
<laughs> นั่นล่ะสำคัญเลยมันคืออยู่คนขับ
รถจะแรงรถจะแรงหรือไม่แรงมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญอยู่ที่คนนั่งพวงมาลัยคนอยู่หลังพวงมาลัย
เออ คนหลังพวงมาลัย กับแมนกันนั่นล่ะก็ถึงว่านี่มันบอกกับเจ้าแล้วเออ
มันบ่เหมาะดอกเอ
เจ้าถึงแม้เจ้าสิได้รถหน่อยรถหยังก็สร้างเพราะว่าประสบการณ์เจ้าขี่ไม่ข่อยขับไม่ข่อยนี่ 3-4 ปีนี่ก็คือเจ้าวินทุกรอบเป็นประจำไหมเออ
แสดงบ่แสดงว่าข่อยต้องบ่เฮ็ดให้มันวินเด้อวางซั่น
อีหยัง บ่ได้มันต้องวินนี่ล่ะ
บ่ เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจแล้ว
โอเคค่ะเจ้าเปลี่ยนนี่ข่อยสิลดโบนัสเจ้าปกติเขาว่าสิขึ้นค่าแรงให้ได้นี่
โอ้ยปกติ500สมมุติว่าเอา500มาถามเอาขึ้น
บ่เอา
เบิดคือเก่า
นี่บ่เอาเพราะว่าสิขึ้นค่าแรงให้แล้วตั้งใจว่าสิขึ้นค่าแรงให้แล้วบอกพี่น้องว่าถ้าเกิน50เมตรสิขึ้นค่าแรงให้
ข่อยบ่เที่ยวข่อยบ่เที่ยวมันเป็นแค่
เพิ่นก็ถามเบิ่งอยู่นี่ข่อยสิขึ้นค่าแรงให้อยู่นี่เอา
คอนเทนต์ที่ว่าอีกคือเก่า
มันไม่
ผมอยากเที่ยวคนแล้ว
มันไม่ได้เป็นคอนเทนต์แหละ
คนตัวดูแล้ว
เอาสิให้อีหลีนี่รอบนี้
สมมุตินี่อ้าปากขึ้นกับคอนเทนต์ รับตาลงกับคอนเทนต์
เออโอเคบ่เอาถือว่าเป็นคอนเทนต์เด้อค่ะนะข่อยสิคืนให้เจ้าบ่เอาเองเนาะ
เอ้าก็แสดงว่าข่อยก็บ่ได้เกี่ยวให้เจ้าตัวข่อยวางซั่น
บ่เกี่ยวก็บ่เกี่ยวแต่ว่าจะบ่เอาเงินนี่โอเคบ่
มื้อละ 15เที่ยวก็พอที่อยู่ได้อยู่แล้วเฒ่าแก่
บ่ได้ เว้าดีๆสิเอาหรือบ่เอาฮะ
เอาสิให้หรือบ่ให้
สิให้นี่เจ้าสิบ่เอานี่เจ้าข่อยสิคืนค่าแรงให้นี่ข่อยทำตามสัญญานี่เจ้าบ่เอา
ให้จักสิให้จักบาท
เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องยังเป็นพยานให้หมู่ข่อยเด้อเจ้า ว่าบ่าวเป่าแล้วบ่เอาค่าแรงจากข่อย
ป้าบ่เอาเปล่าแล้วเอาค่าแรงจากข่อย
เขาว่าสิคืนให้แล้วบ่เอา
ก็ว่าสิกินให้แล้วบ่เอา
สิเอาหรือบ่เอาถามดีๆเตือนสุดท้าย
เจ้าหรือบ่เอาถามดีๆเพื่อสุดท้ายเพื่อสุดท้ายเลยคำเดียว
คำตอบสุดท้าย คำตอบสุดท้ายตอบมา
บอกมา เอา
เอาเออเอาก็ต้องวินคือเก่า
วินคือเก่า
นั่นล่ะ
เขาจอดให้ซื่อดอก เขารีตน เขาเห็นนั่นแล่นคักแฮงโพด
จอด 2-3 ปีแล้วเป็นบ่
บ่แม่นดอก เขาก็จอดให้ซื่อๆ นั่นล่ะ เขาว่ารีตน เขาว่าแล่นแฮงกว่าหมู่ เขียวกว่าหมู่ เคียงน้อยกว่าหมู่ 115 เนาะ
เอา มาเช็ดรถอยู่นี่ ฟ้าวไป อู้
เจ้าก็ทำให้ข่อยอยู่นี่ ข่อยสิได้ไปซะบ่
เอา เซาก็เซา
ให้ก็นักข่าวช่อง 7